มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โคราชน้ำท่วม เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุฤดูร้อนได้พัดผ่านพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมง ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านแสนสุขหมู่ที่ สิบสาม ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง โดยน้ำท่วมสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรนะคะ จากการสอบถามนายคณิน ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าฝนตกลงมาหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงค่ะ ทำให้ปริมาณน้ำฝนไหลหลากเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชน ท่วมบ้านของตนสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สิ่งของภายในบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมด โดยเฉพาะชุดเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่ตนเองเก็บไว้ในโรงเก็บของก็ถูกน้ำไหลเข้าท่วมได้รับความเสียหายนับแสนบาท ส่วนสาเหตุที่ปริมาณน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเพราะว่าแขวงทางหลวงนครราชสีมาได้มีโครงการก่อสร้างสะพานลอย และผู้รับเหมาได้ขุดดินเพื่อเตรียมวางเสาต่อหม้อ ทำให้ดินไปกีดขวางทางน้ำไหล เมื่อมีฝนตกหนัก น้ำฝนจึงไม่สามารถไหลลงท่อระบายน้ำได้ แต่กลับไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของตนแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดก่อสะพาน กว่า สิบ หลังคาเรือนได้รับความเสียหายนะคะ จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่แก้ไขปัญหาเป็นการเร่งด่วนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาภาวะวิกฤตในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ